ยกระดับมาตรฐานยางพาราไทยสู่สากล เราขายได้แพงกว่าอื่นเพราะคุณภาพกับเรื่องมาตรฐาน อันนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้ราคายางเนี่ยกลับไปแตะเลข3หลักได้แน่นอน
เรามีผลกำไรทุกปีทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ดีขึ้น
เป็นต้นแบบในการแก้ไขปัญหาและก็สร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง
ขึ้นชื่อว่าอาชีพเกษตรกรค่ะ ก็มีความไม่แน่นอนสูงใช่ไหมคะ บางปีผลผลิตก็มาก บางปีผลผลิตก็น้อย บางปีราคาดี บางทีราคาตกค่ะ แต่จะไม่เกิดปัญหากับที่นี่นะคะ ที่สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านเขาซกจำกัดค่ะ เพราะเขารวมกลุ่มกันมานานกว่า 30 ปีนะคะ โดยมีการยางแห่งประเทศไทย เป็นผู้สนับสนุนตั้งต้นค่ะ ไม่ว่าจะกี่วิกฤต ราคายางพาราก็ยังคงดี แถมยังมีกำไรด้วยนะคะ แอนก็สงสัยเหมือนกันว่าเขาทำยังไง ไปดูกันค่ะ
ก้อนยางกองรวมกันจนเป็นภูเขาแบบนี้ไม่ใช่ใครเอามาทิ้งนะคะ แต่ว่าเนี่ยคือกองเงินกองทองทั้งนั้นเลยค่ะ ทุกวันเลยนะคะที่รถของสมาชิกสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านเขาโซกจังหวัดชลบุรี จะขับเวียนเข้ามาไม่ขาดสาย เพื่อนำยางก้อนแน่นๆ จากสวนมาขายให้กับสหกรณ์ค่ะ ขั้นตอนก็ไม่มากค่ะ ยางก้อนจะถูกแบ่งตามเกรดคุณภาพยางก้อนแต่แรกแล้วก็ผ่านการขึ้นชั่งน้ำหนัก แล้วก็คัดตัวยางก้อนยางเข้าเครื่องรีดยางตรวจค่า DRC วัดเปอร์เซ็นต์ยางที่แท้จริง ยิ่งยางเปอร์เซ็นต์สูงก็ยิ่งได้เงินดีค่ะ แล้วก็รับเงินสดเข้ากระเป๋ากลับบ้านได้เลย ส่วนยางทั้งหมดจะถูกเก็บเป็นวัตถุดิบคุณภาพผลิตเป็นยางแท่ง STR 20 ส่งขายให้กับผู้ประกอบการระดับโลกทำให้สมาชิกกว่า 900 รายมีรายได้มีอาชีพที่ยั่งยืน ดูอย่างพี่คนนี้สิคะ ยิ้มกว้าง รับเงินสบายใจเลยค่ะ
เรามีผลกำไรทุกปีนะครับบางปีเรากำไรสูงสุดถึง70 ล้านตรงเนี้ยส่วนหนึ่งเราก็ได้เอาไปปันผลคืนให้กับสมาชิกแล้วก็สมาชิกก็ได้รับเงินตรงเนี้ยเพื่อเอาไปใช้จ่ายก็ทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ดีขึ้น
มาถึงที่ก็ต้องเข้าไปดูให้ถึงกระบวนการผลิตกันสักหน่อยค่ะยางก้อนทั้งหมดจะถูกเข้าสู่กระบวนการผลิตเป็นยางแท่ง STR 20 ไหลไปตามสายการผลิตที่ทันสมัย ออกมาเป็นยางแท่ง STR 20 ที่ได้คุณภาพและมาตรฐานสูงกว่า 3,000 ตันต่อเดือน เป็นยางก้อนวัตถุดิบสำคัญสู่การผลิต เป็นสินค้าของแบรนด์ดังต่างๆระดับโลกนั่นเองค่ะ ที่นี่ยังมีห้องปฏิบัติการช่วยตรวจสอบคุณภาพ รวมไปถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้อยู่ในระดับสูงเสมอด้วยนะคะ น่าจะเป็นคำตอบที่สำคัญว่าทำไมสินค้าของสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านเขาซกจึงเป็นที่ต้องการมาก สร้างกำไรได้อย่างต่อเนื่องทุกปี อย่างปีล่าสุดเขาทำกำไรได้กว่า 42 ล้านบาทเลยนะคะ
แล้วสหกรณ์เขาซกเนี่ยก็จะเข้มแข็งในเรื่องของการใช้ยางด้วยเพราะว่าแปรรูปด้วยนะครับแปรรูปเป็น STR ก็จะเป็นการทำงานอย่างครบวงจร แล้วก็เป็นต้นแบบในการแก้ไขปัญหา และก็สร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรชาวสวนยางในพื้นที่เขตภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับ
กว่าจะถึงวันนี้ส่วนสำคัญก็คือการยางแห่งประเทศไทยค่ะเนี่ยแหละค่ะคือร่มเงาหลักมองการไกลเห็นถึงความสำคัญของการสร้างกลุ่มรวมก้อนเพื่อให้เกษตรกรชาวสวนยางมีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยีได้มีตลาดรองรับผลผลิตสม่ำเสมอแล้วก็มุ่งสู่การยกระดับมาตรฐานยางพาราไทยสู่สากลให้ยางพาราไทยยืนหนึ่งไปอีกนานๆเลยค่ะ
เราขายได้แพงกว่าอื่นเพราะคุณภาพกับเรื่องมาตรฐานพอสถาบันเกษตรกรเข้มแข็งเนี่ยเรื่องของการจัดสรรเรื่องของการแชร์ลิงในการที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะลงทุนเกษตรกรเนี่ยก็จะลดภาระลงแทนที่คุณจะซื้อรถไถคนเดียวคนละคันถ้ามีของสหกรณ์เนี่ยสหกรณ์ก็สามารถที่จะมีรถไถคันเดียวแต่บริการคนอื่นได้เนี่ยยกตัวอย่างเปรียบเทียบประมาณนี้คำว่าอารยเกษตรเนี่ยมันพูดถึงความศิวิไลซ์ความทันสมัยเพราะฉะนั้นเรื่องของ AI เรื่องของอะไรที่เป็นโน้ตฮาวที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันจะสูบเติมเข้ามาแทนที่เราจะไปไล่เติมทีละคนกว่าจะครบ100 คนนะนี่เราเติมครั้งเดียวตูมเดียวได้ทีละร้อยทีละพันระบบท่อยางที่จะส่งน้ำไปทั่วประเทศอันนี้ใช้ยางพาราเยอะและไม่น้อยกว่ายางรถยนต์ อันนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้ราคายางเนี่ยกลับไปแตะเลข3หลักได้แน่นอน
จ้าเอ๋ เห็นไหมล่ะคะว่าการรวมกลุ่มกันของที่นี่ค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้เห็นความเข้มแข็ง การยืนด้วยลำแข้งและมีการพัฒนาเพื่อประโยชน์ของสมาชิกได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และนี่แหละค่ะเป็นส่วนสำคัญที่นำพายางพาราไทยของเรา ไปสู่ตลาดสากลได้อย่างเต็มภาคภูมิ เกษตรกรที่นี่สามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยค่ะ ว่าความยั่งยืนของยางพาราไทยนั้นเป็นไปได้จริงค่ะ